실례지만 이리 하세요. ขอโทษนะครับ ว่าแต่อะไรประมาณนี้เนาะ ว่าแต่ 이리 하세요 ทำงานอะไรคะ ทำงานอะไร ทำงานอะไร หรือว่าอาชีพอะไรก็ได้นะครับ นาเนี่ยเขาก็ตอบว่า 자동차 부품을 만드는 일을 하고 있어요. 자동차 부품 ก็คืออะไรครับ คืออะไหล่รถยนต์นะ อะไหล่รถยนต์นะครับผม กำลังทำงานเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์อยู่นะครับ 하고 있어요 คือเป็นคำที่กำลังนะ ไวยากรณ์กำลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามาดู choice นะ choice ที่ 1คำว่า 몇 choice ที่ 2 왜 choice ที่ 3 무슨 choice ที่ 4 언제 몇 ก็คือกี่นะครับ 왜 คือทำไม choice ที่ 3 นะครับคำว่า 무슨 ก็คืออะไร choice ที่ 4 นะครับคำว่า 언제 คือเมื่อไหร่นะครับ เมื่อไหร่ เราจะเติมข้อไหนเข้าไปใส่เนาะ ข้อนี้นะครับ เราน่าจะเติมข้อที่ 3 เข้าไปใส่นะครับ 무슨 일을 하세요 นะครับผม ข้อนี้จึงเติมข้อที่ 3 นะครับ เขาบอกว่า ขอโทษนะคะ คุณทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับผม 하지만 실례하지만 무슨 일을 하세요 นะครับ เติมข้อที่ 2 เติมข้อที่ 3 นะครับคำว่า 무슨 นะตรงนี้